ความรักก็เหมือนโควิด ยังไม่ติดแต่ก็คิดไปเอง เป็นโควิดต้องไปหาหมอ ทำยังไงหนอให้ได้เป็นแฟนหมอแบบไม่ติดโควิด เจอไวรัสคงเป็นไข้ เจอคนที่ใช่คงเป็นเธอ ถ้าพิเศษต้องใส่ไข่ ถ้าใส่ใจต้องใส่แมส ก่อนโควิดจะกินปอด อยากเข้าไปกอดแล้วกินเธอ ช่วงนี้ใส่แมสและล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นหมอแต่อยากเป็นแฟน สวีดัสสวัสดี นักเรียนโรงเรียนบ้านนาชุมทุกคนครับ มาตรการป้องกันโควิด เฮ้ยโควิด 2019 ตามเกณฑ์มาตรฐานของโรงเรียนบ้านนาชุม ปีพุทธศักราช 2564 ทั้งครู นักเรียน ผู้ปกครอง หรือผู้มาติดต่อราชการต้องวัดไข้ล้างมือก่อนเข้าโรงเรียน โดยทางโรงเรียนจะให้เข้าโรงเรียนทางด้านหน้าโรงเรียนเท่านั้น ส่วนประตูด้านทิศตะวันออกของโรงเรียนจะปิด ปิด ปิด ขออภัยในความไม่สะดวก ขอความร่วมมือกับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะตอนเรียน ตอนเล่น ตอนทำกิจกรรม ให้ใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ไม่ว่าจะตอนเรียน ตอนเล่น หรือตอนทำกิจกรรม ให้นักเรียนทุกคนอยู่ห่างๆ ห่าง ห่าง ห่างพอ ห่างพอสมควร 1-2 เมตร ช่วงเช้าก่อนขึ้นเรียน เวรประจำชั้นทำความสะอาดห้องของตัวเอง ทั้งในห้องและนอกห้อง เสร็จแล้วทำความสะอาดเขตบริเวณที่รับผิดชอบในแต่ละสีในแต่ละโซน ด้วยความปรารถนาดีจากท่านผู้อำนวยการณัฐพรยืนนาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาชุม สวัสดีครับ
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever, everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. And I can't reach out to call you, but I know I will one day. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey.